สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับก้อย ทางช่อง Warunee Channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างแขนเสื้อ ยกพอง สูงสูงเว่อร์ๆนะคะ ปลายแขนปลายศอกนะคะ แขนกระบอกนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราสร้างแขนพื้นฐาน แขนกระบอกที่มีเกล็ดข้อศอกนะคะ แขนกระบอกที่มีเกล็ดข้อศอก เข้ารูปพอดีแขนนะคะ อันนี้ก้อยสร้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นข้อศอกนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นข้อศอก ไซส์แขนเสื้อตัวนี้นะคะ รักแร้สี่สิบหกเซนค่ะ รักแร้สี่สิบหกเซนนะ อันนี้จะสร้างให้ลูกค้า เดี๋ยวจะไปก๊อปใส่กระดาษสีน้ำตาล แต่จะแยกใส่ตรงนี้นะคะ แขนเป็นแขนกระบอกแขนยาวนะคะ มีเกล็ดข้อศอกด้านหลังนะคะ เราสร้างโครงแขนขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังสร้างยังไม่เคยเห็นก็สร้างแขนเสื้อ กระบอกที่มีเกล็ดข้อศอกนะคะ ให้ไปดูที่ อี พี แปดสิบหก นะคะ อี พี แปดสิบหก นะ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ใต้ลิงก์ใต้คลิปให้ดูนะคะ เราจะมาทำการแยกนะคะ ตรงเกล็ดข้อศอกนี่เราจะปิดตายเลยนะคะ อันนี้คือเกล็ดข้อศอก เส้นนี้เป็นเส้นต้นแขนนะคะเส้นต้นแขน เดี๋ยวก็ขีดชัดๆนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นกลางแขนค่ะ แขนหลังแขนหน้านะคะ ต่อมาเราจะขีดโยงจากเส้น เส้นต้นแขนนะคะ ขีดโยงมาหาเส้นข้อศอกนะคะ ให้เขาเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ ทั้งหน้าและหลังขีดโยงนะคะ จากเส้น จากเส้นท้องแขนตรงนี้มาหาเส้นกลางแขน เราจะแบ่งสามช่องให้เท่าๆกัน เราจะขีดสามช่องนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราจะแบ่งสามช่องให้เท่าๆกัน เราจะแบ่งสาม สามเส้นนี่ค่ะ หน้าและหลังเหมือนกันนะคะ หน้าและหลังเหมือนกัน นี่ค่ะ เราขีดเส้นเลยค่ะ นี่เลย ตีเส้น แบบนี้เลยนะคะ นะคะ ตีเลย ได้แล้วนะคะ ขีดเส้นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างละสี่เส้นนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดแยกเพื่อที่จะยกพองสูงให้เขาเว่อร์เวอร์พองสูงหัวแขนเว่อร์เวอร์โดที่แขนตรงด้านล่างของปลายแขนก็ยังกระชับของลำแขนอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นแขนกระบอกนะคะ ตรงส่วนนี้เราจะไม่ยุ่งตรงใต้ข้อศอก เลยข้อศอกมาตรงนี้เราจะไม่ยุ่งยังคงพอดีกระชับนะคะเราจะยกพองเฉพาะ จากข้อศอกขึ้นมาให้ให้เว่อร์เลยค่ะให้เว่อร์เลย นะคะขีดเส้นให้ได้ลักษณะนี้แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ก็แคปหน้าจอไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะว่าขีดเส้นให้ได้ลักษณะนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นข้อศอก ขีดเส้นแรกจากเส้นใต้ท้องแขนมาหาเส้นข้อศอกเป็นเส้นสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ เส้นแรกเลย เส้นที่สองจากจุดนี้มาจุดนี้แล้วก็แบ่งให้เท่าๆกันหนึ่ง สอง สามเนี่ยแล้วก็ขีดเส้นมาหาเส้นกลางแล้วก็ขีดเป็นเส้นลักษณะนี้ นะคะไม่งงนะ ทีนี้เราจะมาแยกแพทเทิร์น เกล็ดข้อศอก ปิดตายไปเลยนะคะปิดตายไปเลย ค่ะปิดเข้าไป เราจะตัดแยกก่อนนะคะจะตัดแยกทีละชิ้นส่วน หนึ่ง เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหลงนะคะสอง สามสี่ หนึ่ง สองสามสี่เพราะเราจะตัดตัดแยกออกไปแล้ว มันจะหลายเส้นขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตหมุนกระดาษ แบบนี้ เดี๋ยวจะตัดแยก จะพยายามไม่หมุนกระดาษหลายรอบนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหลงมุม เดี๋ยวจะพากันหลงมุม จะตัดแยกนะคะเพื่อนๆค่ะจะตัดเส้นกลางแขนก่อนนะคะ จะตัดเส้นกลางแขนก่อนตรงนี้ มาหาเส้นข้อศอกนะคะ มาหาเส้นข้อศอก นี่ค่ะ ตัดมาหาเส้นข้อศอกก่อน ถึงตรงนี้เสร็จจากเส้นข้อศอกนะคะจากเส้นข้อศอกตรงกลางเส้นศอกนี้เราจะตัดออกไป ให้ถึงเส้นแต่จะไม่ให้เข้าขาดออกจากกันนะคะ ข้างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ข้างนี้ด้วยเช่นกัน อ่าเดี๋ยวต่อมาเราจะเสริมกระดาษนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตเถิบ จะเอากระดาษมาเสริม ตรงนี้ขีดเส้นตรงนี้จะเป็นเส้นตรงข้อศอกเนาะเราขีดเส้นกากบาทไว้ก่อน เราจะต้องมีเส้นนำแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นกลางแขนที่เราจะเสริมนะคะ จับยกเข้ามา นี่ค่ะ เราจะติดด้านล่างก่อนส่วนที่เหลือด้านบนเราค่อยว่ากันนะคะเราจะยึดเส้นข้อศอกเอาไว้ก่อนนี่ค่ะ ขีดเส้นนำไว้ลักษณะนี้นะเราขีดเส้นนำแล้วนะ นี่ค่ะเส้นข้อศอกนะ ติดตรงแผ่นนี้ให้แน่นก่อนเราค่อยตัดแยกกระดาษส่วนอื่นๆเส้นกลางให้ตรงกันนะคะเพื่อนขากลางแขนกับเส้นที่เราขีดนำให้ตรงกัน เราจะต้องมีเส้นนำค่ะ ติดข้างล่างนะคะด้านบนด้านบนยังไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะ เราจะตัดแยกทีละขั้นตอนค่ะ ในส่วนนี้เราติดแล้วเรียบร้อยต่อมาเราจะตัดแยกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะถูกไหม เราจะตัดแยกเส้นนี้นะคะตัดแยกเส้นนี้มาหาเส้นใต้ ต้นแขนนะคะ ทำทีละฝั่งก่อนนะคะคือสองฝั่งทำเหมือนกันนะคะเพื่อนค่ะนี่ค่ะตัดแยกออกมา นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังนะคะว่ากี่เซน ตัวนี้รอบรักแร้สี่สิบหกนะคะสี่สิบหก สี่สิบแปด ไปใช้ได้รอบอกสาม สามสิบสี่ถึงสี่สิบนะคะไซส์นี้ใช้ได้เลยนะคะวิธีนี้ไปทำการรอบอกสาม สามสิบสามถึงสี่สิบได้เลยนะคะเนี่ยแบบนี้เลยเดี๋ยวก็จะบอกว่ากี่เซน จากจุดนี้นะคะจากเส้นที่เราแยกนะคะ จากเส้นที่เราแยกขึ้นมา สามเซนนะคะสามเซน จากตรงนี้มาสามเซนนะคะ สาม ซีเอ็ม สามเซนค่ะ วางไว้ ติดยึดเลยค่ะติดให้แน่นเลยนะคะ เราติดให้แน่นเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ พอตรงนี้สามเซนด้านหลังก็ต้องสามเซนเช่นกันนะคะตรงนี้ นี่ค่ะ สามเซนเท่ากันนะคะ สามเซน อันนี้จะเป็นตัวเลขจริงนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นตัวเลขจริงนะ เป็นตัวเลขจริง นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้อีก ครั้งหนึ่ง พอเราติด ค่อยๆติดทีละแผ่นนะคะอันนี้ก็จะทำใจเย็นๆนะคะจะอธิบายให้เพื่อนๆ ให้ให้เข้าใจให้ชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็อย่าให้เขาย่นนะคะพอตัดออกมาแต่เราไม่ให้สุดนะนี่ค่ะ ให้เขาอยู่เส้นระหว่างกึ่งกลางของเส้น ไม่มีจำนวนไม่มีจำนวนกี่เซนนะคะคือเส้นนี้มาตรงนี้คือต้องการให้แค่หัวมุมตรงของ ของเส้นนี้ให้อยู่ตรงเส้นกลางนะคะเขาอยู่ตรงไหนก็ปล่อยเข้าไปนะคะนี่ค่ะให้อยู่ตรงกลาง ให้มุมแหลมตรงนี้อยู่ตรงเส้นกลางของแขนนะคะ เราติดยึดเลย นะคะ เราติดยึดไว้เลย ชิ้นนี้เหมือนกันค่ะนี่ค่ะให้ชนกันนะ ให้ชนกันค่ะจำนวนตัวเลขจากช่องนี้ไม่มีนะคะมีแต่ตรงนี้นะตัวเลขสามเซนยกขึ้นมาสามเซนส่วนที่เหลือเราใช้ตรงมุมแหลมให้ชนกับเส้นกลางหัวแขนเส้นกลางแขนนะคะเส้นกลางแขนค่ะ ต่อมาพอแยกตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะแยกเส้นข้างๆออกด้วย หนึ่ง สอง สามเราจะยกออกมาตรงนี้ก็ต้องต่อกระดาษเพราะว่าไม่พอนะคะเดี๋ยวค่อย ขออนุญาตต่อกระดาษเขาขึ้นมาก่อน แขนตัวนี้อาจจะเวอร์วังมาก ฉีดเส้นกลางนำมาก่อนเลยนะคะ ต่อมาเราจะตัดแยกอีกชิ้นที่ ทีละเส้นนะคะตัดแยกเลยนี่ค่ะ ตัดออกไป ตรงนี้เราจะตัดขาดนะคะ ตรงนี้เราจะตัดขาดนี่ค่ะ ให้สังเกต มุมตรงของเส้นกลางนะคะตรงนี้ให้เขาเป็นเส้นให้เส้นให้เขา ขนานกันแบบสวยๆอย่างนี้ส่วนด้านข้างของแขนช่างเขาปล่อยเขานะคะ ตรงนี้จะแยกห่างอยู่ที่ สามเซนนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้สามเซนนะคะ สามเซนจากจุดนี้มาสามเซนค่ะ สาม ซีเอ็ม นะคะสาม ซีเอ็ม นี่ค่ะให้เขาเป็นเส้น นะคะ นี่เลยขีดขึ้นมาเลยค่ะ ขีดเป็นแนวขึ้นมาเลยค่ะ ตามแนวเลยนะคะ สามถึงสี่เซนนะคะเพื่อนๆค่ะสามถึงสี่เซน นี่ค่ะ แปะไว้เลยเท่ากันนะคะข้างแขนเช่นกัน เท่ากันค่ะจุดนี้มาจุดนี้ให้เท่ากันนะคะเป็นช่องไฟให้เท่ากัน ต่อมาเส้นนี้ สามถึงสี่เซนเช่นกันค่ะ สามถึงสี่เซนนะคะ นี่ค่ะวางเลย ซี เอ็ม ดูเส้นนำเอาไว้นะคะเส้นที่เราขีดเอาไว้ นี่ค่ะข้างแขนช่างเขานะคะข้างแขนที่เข้าเส้นไม่เสมอกันไม่ต้องไปพะวงตรงนั้นนะ เพราะว่าเราจะแต่งเส้นต่อมาเราตัดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เส้น สุดท้าย ดึงขึ้นมา สาม ซีเอ็ม ค่ะ แขนจะเวอร์วังมากค่ะ ตลอดแนวค่ะ เสริมกระดาษนะคะ กระดาษนางแหว่งไป ค่ะ เสริมเขานิดนึง ค่อยๆขีดแยกแพทเทิร์นนะคะ เดี๋ยวทำให้คล่องก่อนแล้วค่อยไปไวนะ ทำให้คล่องก่อน ฝั่งนี้เสร็จแล้วต่อมาเราจะมาทำอีกฝั่ง ฝั่งหนึ่งนะคะนี่ค่ะขีดมาเหมือนกันนี่ค่ะขีดเส้นแบบนี้เลย เดี๋ยวก็จะเสริมกระดาษนะคะ เสริมกระดาษตรงมุมนี้ เข้าแหว่งไป มองเห็นกันหรือเปล่าเอ่ย แผ่นมันใหญ่เพราะก้อยซูมกล้องจะให้เพื่อนๆมองเห็นชัดๆค่ะเดี๋ยวเขาตกเฟรมเนาะ ก้อยใช้ซูม เดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็น ดูแล้วต้องทำให้ได้นะคะไหนๆก็เสียเวลาดูแล้วก็ต้อง ต้องให้เพื่อนๆทำให้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก้อยขออนุญาต ต่อกระดาษก่อนนะคะพอติดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเส้นที่ขีดนำ ตรงนี้นะคะขีดขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันดับแรกนะคะนี่คือเราเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์เป็นหลักเลยตรงนี้เส้นนี้เป็นเกณฑ์เป็นหลักแล้วขีดมาเลยนะคะเพื่อนค่ะตรงนี้เป็นหลักแล้วขีดนำมาเรื่อยๆอันนี้เสร็จแล้ว นะคะ ตัดเลย นี่ค่ะ ตัดทีละแผ่นเดี๋ยวเขาร่วงหล่นไป สามเซนนะคะ สามเซนค่ะ วัดมาเลยสามเซน สาม ซีเอ็ม จิกเลย ดูเส้นเป็นเกณฑ์นะคะดูเส้นเป็นเกณฑ์ นี่ค่ะ ดูเส้นไว้นะคะดูเส้นนี้ดูเส้นที่เราขีดเอาไว้ นี่ให้เขาเป็นมุมแหลมเลยนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะอันนี้เสร็จแล้วเราก็วัดขึ้นมา สามเซนเช่นกันนะคะ ให้เท่ากันกับด้านด้านหลังนะคะเท่ากันนะคะสองฝั่งเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาอันสุดท้ายค่ะ อันสุดท้ายนะ เท่ากันนะคะสามเซนเช่นกันค่ะนี่ค่ะ เลยเอาเส้นนี้เป็นเส้นนำนะอย่าลืมทำง่ายไหมง่ายเนาะ นี่เส้นนำ นี่ค่ะด้านข้างช่างเขาเดี๋ยวเราแต่งใหม่เพราะว่าเขาจะใช้รูด รูดอัดเยอะๆจีบมั่งรูดมั่งแล้วแต่เราจับจีบแล้วก็รูดก็ได้นะคะ พอเราทำเสร็จติดสกอตเทปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตรงเส้นกลางแขนนะคะเดี๋ยวขีดเส้นตรง เส้นตรงค่ะ ขีดตัดมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ขีดจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะขีดเส้นตัดนี่คือเส้นกลางกลางหัวแขนถูกต้องไหมคะเราจะยกขึ้นมาอีกสี่เซนจากจุดนี้มาสี่เซนนะคะ ถ้าเราใช้เส้นตรงเลยมันจะไม่สวยนะยกขึ้นมาจากเส้นตัดตรงนี้ขึ้นมาสี่เซนค่ะ สี่เซนนะคะ โค้งหัวแขนนะคะ นี่ค่ะ อ่าเห็นไหม นี่ค่ะ โค้งแขนนะคะ สี่เซนน้อยไปนะก้อยว่า หักตรงนี้เขาหักยกมาเป็นห้าเซนนะคะ ขอเถิบมาเป็นห้าเซนค่ะ ทุกอย่างแก้ไขได้นะคะให้ดูความเหมาะสมนะคะให้ดูความสวยงามนะคะ อย่ายึดตัวเลขเป็นหลักนะคะอย่ายึดตัวเลขเป็นหลักค่ะ ดูความสวยงามเวลาเราเกาเส้นเสร็จนะคะเกาเส้นเสร็จถ้าไม่สวยเราแต่งใหม่เลยค่ะเพื่อนค่ะ แต่งใหม่เลย ทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ จะไม่เอาตัวเลขเป็นหลัก นี่ค่ะแต่งเส้น ในส่วนของแขนอันนี้ปลายแขน กลางแขนเนาะ ต่อมาเราจะมาแต่งเส้นขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ ตรงนี้ ขออนุญาตหมุนนะคะ เส้นข้อศอกนะคะเพื่อนขาเส้นข้อศอกที่เราขีดแยกตรงนี้เขาหักถูกต้องไหม เราจะไม่ให้เขาเป็นมุมแหลม ไม่ให้เขาหักขีดโค้งเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดเกาเส้นใหม่เลยนะคะเพื่อนเกาเส้นนี่ค่ะ เกาเส้นใหม่เลย ให้เขาแลดูโค้งนะคะ ไม่เอาเส้นหักนะ ไม่เอาหักเหลี่ยมนะคะ ให้โค้งเลยนี่ค่ะ เราต้องเกาเส้นใหม่เลยนะคะ ถ้าหักเนี่ย ค่ะ ให้เขาโค้งใหม่ อีกด้านนี้ก็เช่นกันนะคะ อีกด้านนี้ก็เช่นกัน ตรงนี้เขาหัก ตรงที่เราแยกนะคะ ตรงที่เราแยกนี่เขาหัก เราเกาเส้นเลยค่ะ ขีดให้เขาโค้งสวยงามนะคะ ถ้าเราไม่แต่งใหม่เขาจะหักไป ข้างแขนเรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเส้นของตรงที่เราจะไปเข้ากับตัวแขนที่เราจะแต่งเส้นใหม่ อันนี้ ถูกต้องไหมคะ อันนี้โค้งเนาะ ยกมาห้าเซน อันนี้ก็ขีดใหม่นะ เราเริ่มของเส้นนี้เขาหักไปเราจะไม่หักอย่างนี้นะคะ เราแต่งใหม่เลยค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ แต่งใช้แต่งใหม่อย่างนี้เลย นี่ค่ะ โค้งใหม่เลยนะคะ จะไม่ใช้ตรงนี้ละเป็นนำนะ ตรงนี้เราจะไม่นำ ปล่อยเขา เราปล่อยเขา เราเอาเส้นตรงกลางตรงนี้สำคัญเป็นหลักยึดไว้เลยนะคะ ส่วนข้างๆเราแต่งเลยนะคะ เพื่อนคะ เราแต่งเลยนี่ค่ะ แต่งให้เขาเป็นเส้นโค้งนะคะ ด้านหน้านะคะ ทำเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะ นี่ค่ะพอเราแต่งเสร็จเราจะตัดกระดาษออกไปเลยนะคะเพื่อนขาเนี่ย เนี่ยตัดออกไปเลย ตรงไหนที่ก้อยวาดไม่สวยก็ตัดเสริมกระดาษไปเลยนะ ตัดแต่งให้ให้เราใช้ดุลพินิจของเรานะคะ ว่าเราทำอะถูกไหมนะคะ เนี่ยใช้สายตาเรามอง ต่อมาเวลาเราเดินรูดนะคะ เดินรูดตั้งแต่เส้น ตรงนี้จะเป็นเส้นใต้ท้องแขน ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ แล้วก็จะทำให้ดู ตรงเส้นนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะติดให้ดูเลย นี่ค่ะ เป็นเส้นท้องแขน เข้ากับรักแร้นะคะ ตรงจุดนี้ แขนตรงข้างๆอ่ะเขาจะเป็นแขนกระบอกที่พอดีแขนเลยค่ะ อันนี้ก็ตัดออกไปนะเจ้าก็จะบอกเพื่อนๆว่าเวลาเราเดินรูดเนี่ยเราจะเดินรูดตรงส่วนไหน นี่ค่ะ เราจะเดินรูดตั้งแต่ตรงที่เราตัดแยกนะคะตรงที่เราตัดแยกเลยนี่ค่ะเดินเลยค่ะเดินรูดเลยค่ะจากเส้นนี้เลย เดินเดินรูดเลยนะคะ นี่ค่ะ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ถ้าไม่รูดทีเดียวทั้งแขนนะคะ จับจีบเป็นช่วงบางๆนี่ค่ะเราจับจีบเป็นช่วงบางๆอย่างนี้นะคะ จับจีบเป็นช่วงบางๆแล้วก็เดินเส้นห่างนะคะ เหมือนกันทั้งสองข้างอันนี้จะเป็นดีไซน์แล้วแต่เราแต่ว่าเวลาเราเข้าแขนเสร็จรูดให้เข้าพอดีกับวงแขนที่เราสร้างทรงแขนเสื้อก็จะออกมาเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างพอเราจับจีบอย่างนี้นะคะ จับจีบบางๆอย่างนี้ให้ทั่วแขนเลยเวลาเราเย็บรูดนะ จับจีบเสริมบางๆค่ะ มันเป็นดีไซน์ค่ะจับจีบเสริมบางๆอย่างนี้แล้วก็เดินเส้นรูดห่างๆไว้เลยนะคะ ให้ทั่วแขน นิดหน่อยนะคะจับจีบบางๆค่ะจับจีบบางๆให้ทั่วแขนแล้วเราก็เดินเส้นรูดแล้วเราก็มารูดเสริมอีกครั้งหนึ่งรูดให้พอดีกับ วงแขนของเราที่เราจะนำแขนเสื้อตัวนี้ไปใส่นะคะ เราจะได้แขนเสื้อที่พองเฉพาะตรง ตรงข้อศอกขึ้นมาหาหัวแขนแบบเบ้อเบ้อวังอะ แบบหน้าปกเลยนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำวิธีนี้ได้แขนเสื้ออย่างที่หน้าปกเป๊ะเลยนะคะ ลองทำดูค่ะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ